สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าเป็นการปิด ประจำของสัปดาห์นะวันสุดท้ายนะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะ ในวันแม่นะ ด้วยว่าวันหยุดติดต่อกัน สาม วันนะ วันศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ วันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดสองหก จุดนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์ห้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดสาม ล้านบาทนะ เรียกว่าวันนี้เองบทบาทของหุ้นโรงพยาบาลในตัวใหญ่ๆ ไม่เป็นตัวของ บี เอช นะ บี ดี เอ็ม เอส หรือว่ามีบทบาทที่สำคัญนะ ทำให้ภาพรวมวันนี้สามารถต้องบอกว่าสามารถมาปิดตรง เหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกัน ซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นในกลุ่มของพวกพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวของบ้านปูนะครับ หรือปตท.นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะ จะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับในวันพรุ่งในสัปดาห์หน้านะ หุ้นไทยจะไปต่อจะออกหัวหรือก้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังมุมมองจากคุณกรภัทรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าบวกกว่า ห้า จุดนะ สามารถปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดได้ วันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับต้องบอกว่าจิตวิทยาบวกก็คงเป็นเรื่องตัวแนวโน้มเงินเฟ้อสหรัฐเมื่อวานนะครับที่ออกมาชัดเจนว่าน่าจะพ้นจุดพีคไปแล้วนะครับก็ทำให้ตัว สินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมเนี่ยนะครับมีแรงประคองเข้ามานะครับในหลากหลาย sector เพียงแต่ว่าการที่เซ็ตขึ้นเข้าใกล้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดก็อาจจะเริ่มมีแรง take profit ออกมารายกลุ่มรายตัวบ้างนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ตลาดเองไม่แน่ใจว่ากำไรไตรมาสสามจะดีต่อเนื่องไหมหรือว่ากำไรไตรมาสสองที่ออกมาเนี่ยเป็นจุดพีคไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นแรง take บ้างก็ทำให้ตลาดเองลดช่วงบวกลงมาครับผม
ครับผมนะ ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยครับว่าหุ้นบ้านเราจะออกหัวหรือก้อยมี factor อะไรที่ น่าติดตามครับคุณกรภัทรครับ
ครับผมมองเป็น sideway นะครับสัปดาห์หน้าแนวต้านก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเก้า กับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเซ็ตน่าจะเป็นการแกว่งตัวออกข้างแล้วก็เลือกเป็นรายตัวธีมเด่นก็ยังเป็นธีมพวก high growth นะครับรับประโยชน์เงินเฟ้อ peak bond yield เริ่มลดระดับลงมานะครับดังนั้นพวกหุ้นอย่างตัว Digital Tech Consult นะครับหรือว่าธีม Consumer เอ่ออย่างพวกติดล้อนะครับ เจ เอ็ม ที Singer นะครับ ตัว บี อี เอ ไอ ไอ จี ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจในการเก็งกำไรครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์เรียกว่าให้ทิศทางในส่วนของสัปดาห์หน้ากันไปแล้วนะผมเชื่อว่านักนักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังเรียกว่าต้องต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในในการตัดสินใจนะอย่าลืมว่าหยุดยาวสามวันอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารนะทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับผม